คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้สูงวัย หรือเรียกแบบไม่เกรงใจก็คือ แก่ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับ แต่ถ้าอยู่บนโลกนี้มานานๆ ใช้ชีวิตมานานๆ ลองสำรวจตัวเองดูบ้าง ว่าตอนนี้เราเริ่มเป็นแบบนี้แล้วหรือยัง อย่างแรก ความเป็นนักเลงของเราเริ่มจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ เราไม่ได้ไปเตะไปตีต่อยชกกับใครที่ไหน แต่เราจะเริ่มเตะขาโต๊ะ เตะขาเก้าอี้ ขาเตียง ขาโซฟา เตะขอบบันได เตะอะไรได้ เตะหมด ทั้งที่มันอยู่ตรงนั้นมานานแสนนาน แล้วก็ไม่ได้มาขวางทางอะไรเราด้วยซ้ำ แต่เราก็ยังอุตส่าห์ไปเตะมัน เห็นมันไม่เถียงชักได้ใจ ผ่านไปไม่กี่วัน เตะซ้ำอีก ประการต่อมา เราเริ่มจะบรรลุธรรมะเรื่องการปล่อยวาง คือเริ่มจะไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรมาคิดมาก มาทำให้รกสมองมากมาย แล้วก็ยาวนานแล้ว เพราะทุกเรื่องเราจะจำได้เดี๋ยวเดียว แล้วก็ลืม ลูกบอกเมื่อกี้ ไม่ทันเกิน3 นาที ลืมไปแล้ว โทรนัดกับใคร พอวางสาย ลืมแล้ว เราจะจำได้เฉพาะเรื่องราวในอดีตนั้นไกลโพ้น นานแสนนาน ส่วนเมื่อกี้ลืม ลืมสนิท เราจึงไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมาให้รกสมองอีกต่อไป ปล่อยวางจริงๆ เพราะ ลืมไปแล้ว เราเริ่มจะบรรลุธรรมะเรื่องความทะยานอยาก เลิกอยากได้โน่นอยากได้นี่ให้มันเกิดกิเลส เพราะเราตัดความฝันและความทะเยอทะยานของเราได้ง่ายขึ้น เนื่องจาก ไอ้ที่เคยฝันไว้ก็เริ่มเลือนลาง เวลาของการตามล่าฝันมันก็เหลือน้อยลงทุกที จนไม่คิดจะไปตามล่ามันอีก ไม่ฝันไม่ฝืนมันแล้ว อยากจะฝันบ้างก็ฝันแบบมักน้อยสันโดษ คือเอาแค่เดินได้เอง ขึ้นบันไดไหว กินข้าวได้ เข้าห้องน้ำได้เองก็บุญอโขแล้ว ถึงตอนนี้ภูมิใจมั่นใจได้เลยว่า ทุกเรื่องในชีวิตของเราจะเป็นตำนานที่ลูกหลานไม่มีวันลืม ลูกหลานจะจำในสิ่งที่เราพูดให้ฟังได้อย่างแม่นยำ ไม่ลืม เพราะเราจะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เล่าแล้วก็เล่าอีก เรื่องเดียวเล่า100 ครั้ง เล่าจนลูกหลานมันจำได้แม่นยำ แล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่าลูกหลานเขารู้สึกรำคาญที่เราพูดเรื่องเดิมๆหรือเปล่า เล่าทีไหนก็เห็นมันนั่งฟังกันเงียบกริบ แถมบางทียังช่วยเติมที่เราเล่าตกหล่นได้ด้วย เนื่องจากมันจำเรื่องที่เราเล่าได้ดีกว่าเราเสียอีก ทำไมมันจะจำไม่ได้ ก็มันฟังมาหลายรอบหลายปีแล้ว ตอนนี้เราจะห่วงใยใกล้ชิดกับคนที่อยู่กันมายาวนานมากยิ่งขึ้น สังเกตได้ ไปไหนมาไหนก็จะจูงมือกันตลอด เพราะถ้าปล่อยมือ เดี๋ยวล้ม ต้องช่วยกันจูง ช่วยกันค้ำ เวลานั่งคุยกันก็มักจะเอาหัวมาแนบชิดติดกัน ไม่ใช่เพราะกำลังอยู่ระหว่างความหวานลึกซึ้งอะไรหรอก แต่เป็นเพราะบางทีมันหมดแรง หัวก็เริ่มจะเอาไว้ไม่อยู่ ต้องหาที่อิง หรือบางทีหูเริ่มไม่ค่อยจะได้ยิน ก็คือเริ่มหูตึงแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน เลยต้องเอาหูไปใกล้ๆเขาไว้ เราเริ่มจะเปลี่ยนตำแหน่งกับลูกๆ โดยไม่รู้ตัว คือตอนลูกยังเป็นเด็กๆ เราจะไปไหนมาไหน ลูกๆก็จะร้องตามเรา เราก็จะให้ไปบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ถ้าไม่ให้ไป เราก็จะอ้างโน่นอ้างนี่ จนลูกน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล แต่ทีนี้พอลูกโตแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มร้องตามลูก ขอตามลูกไปเที่ยวด้วย ตอนนี้ลูกเขาก็จะทำเหมือนที่เราเคยทำก็คือ บางครั้งไม่อยากให้เราไปด้วย เพราะบางทีเขาก็อยากจะไปเที่ยวแบบไม่ต้องคอยประคอง คอยจูงใครให้เสียเวลาเที่ยวแบบคนหนุ่มคนสาวของเขา แล้วเราก็แอบมานั่งน้อยอกน้อยใจ กรรมเก่ามาแล้ว ตอนนี้เราเริ่มทำหน้าที่เป็นรปภ. ทั้งๆที่ไม่เคยคิดฝันเลย แต่เราก็จะต้องเป็นโดยปริยาย เพราะเรามักจะตื่นมาตอนกลางดึก แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอน เดินไปเดินมาจนขโมยกลัวไม่กล้าเข้าบ้าน เราก็เลยเป็นยามเฝ้าบ้านแทนรปภ.ไปในที่สุด เราเริ่มจะเห็นเพื่อนรอบข้างแก่ไปหมด จนเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนๆถึงแก่เร็วขนาดนี้ ทำไมมันถึงปล่อยตัวให้แก่กัน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังหนุ่มยังสาว ดูดีกว่าใครๆในกลุ่มเพื่อน ซึ่งความคิดนี้อันที่จริงแล้วก็เป็นความคิดเดียวกันกับที่เพื่อนๆทุกคน มันก็คิดเหมือนเราเหมือนกัน อย่าทำเป็นหัวเราะไป อย่าคิดว่า เฮ้ย เราไม่ถึงขนาดนั้นหรอก บางทีวันหนึ่งอาจจะเป็นยิ่งกว่านี้เสียอีก เคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหม เด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน ชมคุณปู่ว่า แหมคุณปู่นี่ อายุขนาดนี้แล้วยังหวานแหววตลอดเลยนะ ดูท่าคุณปู่คงจะรักคุณย่ามาก เพราะเห็นคุณปู่เรียกคุณย่าว่า ที่รักที่รักทุกคำเลย ปู่เอียงหน้ามากระซิบกระซาบบอกว่า อย่าเอ็ดไป ที่เรียกที่รักที่รักนะ เพราะกูจำชื่อมันไม่ได้